วันนี้เราจะมาบอกกับดักความใจดีของเจ้าของธุรกิจที่เคยทำผิดพลาดมา คือเราไม่อยากให้ทุกคนผิดพลาดเหมือนกับเรา แต่ก่อนเราทำยอดขายดีมาก เดือนนึงก็ยอดหลักล้านอย่างเงี้ย พอได้กำไรดีใช่ไหม เราก็จะมีการจัดเลี้ยงในทุกๆเดือน งบประมาณประมาณ สามถึงสี่พัน บาทต่อเดือนนะ แล้วยังไม่รวมถึงสิ้นปีที่มีการแจกทอง จัดงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ยอีก สิ้นปีนั้นก็หมดเกือบแสนเงี้ย เหมือนมันจะไม่เยอะใช่ไหม คือเราจะบอกว่ากับดักความใจดีเนี้ย มันแทบจะเป็นกับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กหลายๆคนเลยที่เป็นเจ้าของกิจการใหม่ๆ มันจะมีความสนิทสนมกับพนักงาน จะมีความใจดีที่พร่ำเพรื่อ ซึ่งพอเราได้ consult ได้เรียนรู้กับคนที่เขา coaching ให้เราในเรื่องของการบริหารคน ความจริงอ่ะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างผิดนะ แล้วสุดท้ายกับดักความใจดีเนี้ย พอยอดเราตกเราจะไม่กล้าคัดธุรกิจเราที่มันขาดทุน หรือไม่กล้าที่จะเลิกจ้างพนักงาน วันนี้เราเลยมาบอกว่าในการที่เราบริหารลูกน้องไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กมีหน้าร้านเล็กๆ หนึ่งเลยนะ คุณต้องมีสัญญางาน สอง คุณต้องมีกฎระเบียบที่ชัดเจน สาม ต้องมีการบันทึกเวลาเข้าออกของงาน สี่ ต้องมีการประเมินงาน ห้า อยากให้ผู้ประกอบการหลายคนศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานไว้ด้วย เราไม่อยากให้ผิดพลาดเหมือนกับเรา นี่คือเราไม่ไม่ได้มีการฟ้องร้องอะไรนะ แต่หมายถึงว่าเวลาที่ธุรกิจมันสะดุด เวลาที่ธุรกิจมันไม่ได้กำไร เราจะจ้างพนักงานไปเรื่อยๆ เหมือนว่าควักเงินออกมา โดยที่ไม่คัด ไม่รักษาชีวิตตัวเองอะหมายถึงว่าสงสารพนักงาน กลัวพนักงานไม่มีงานทำ เอาจริงๆก็คือเราควรที่จะคัดทิ้งธุรกิจที่มันไม่เติบโต มันมีคำพูดหนึ่งของคุณตัน สินค้าบางอย่างพอมันหมดช่วงในการทำกำไรของมันอะเราก็เลิกทำแล้วไปทำสินค้าตัวใหม่ ไปทำธุรกิจใหม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะทำสร้างธุรกิจนั้นมาด้วยความยากลำบาก อย่าไปเลี้ยงธุรกิจที่มันไม่มีกำไร และสุดท้ายนี้ถ้าทุกคนเคยเจอสถานการณ์เดียวกับเรา หรือชอบคอนเทนต์ดีๆของเรา อย่าลืมกดติดตามหลังไมค์นักขาย เพราะว่าเราไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลาและเจอบาดแผลเหมือนกับเรา